สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับผม สวัสดีไปทาง เอฟ ซี รถดั้มสวยๆจารัตด้วยนะครับ นี่ก็ เป็นงาน ทอยดินครับ ฝนมาแล้วครับ นู่นมืดมาแล้วฝั่งนู่น เป็นงานทอย เอ่อกั้นน้ำครับ ไม่ วันนี้มือปืน เดี๋ยวพาไปดูมือปืนหน่อย มือปืนครับ รถนิ่งดีมากเลยครับ อะไร ชี้อะไร ชี้อะไร
ไม่มันตักเร็ว
เมื่อกี้เห็นเด็กเองมาอยู่แถวๆนี้ดิ นี่แถววัดเนี่ย
เด็กอะไรพี่
ไม่รู้แล้ว
มันมาทำอะไรแถววัดหาเห็ด
เขามาพักกินข้าวเที่ยงอ่ะ เขาไม่ได้มาหานี่ เดี๋ยวให้มันถอยมาข้างดีกว่า เออ จะได้ไม่ต้องหมุน เดี๋ยวผมจะให้ถอยมาข้างนี้ จะได้ไม่ต้องหมุน หมุนแบบนี้เสียเวลาครับ โอ้หมุนแบบนี้หนึ่งรอบเลยแล้วนี่ ฝนจะมาแล้ว เกขับใจเย็นดีมากเลยลุง ไม่รู้ มานี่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  ถอยมานี่ เฮ้ย ไปนู่น ถอยไปนู่น ถอยไป เออ อู้ ถอยไปเอง ถอยไปเอง ไป เออ ให้แกสวิงข้างจะได้เร็วหน่อย ตรงนี้แหละ ใส่เลยลุง เดี๋ยว ไม่ต้องหมุนรอบนึง มันจะได้เต็มเร็วกว่ากันครับ โอ้แกขุดฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย ฝีมืออยู่ พรุ่งนี้น่าจะได้ลงชั้นล่างครับพรุ่งนี้ เนี่ยการถอยรถดำอ่ะ ถ้าเรา อยากได้เต็มเร็วเราต้องถอยข้างอย่างนี้ ต้องถอยเอาข้างครับแมคโครจะได้สวิงแค่ครึ่งเดียว ต้องฉลาดหน่อยครับ บางทีแมคโครไม่ตักให้นะ ถ้ารถดำถอยให้สวิง รอบตัวนะบางคันเขาไม่ตักให้เลยบางคันเขาฉลาด เขาตักให้แค่นี้เขาให้ถอยมาตรงนี้เลยบังคับให้เลยครับ โอ้เด็กขับ ใช้ได้อยู่นี่ คุณลุงนี่ โอ้ เออ เป็นมวยแล้วเป็นมวยแล้ว ถอยลงมาอีกต้ม ดินนี้ลงไปข้างล่างเนี่ยแน่นดีมากเลย เออแจ๋วลุงแจ๋วแจ๋วแบบนั้นแหละ โอ้ จันชูไปหว่านข้าวครับไม่รู้ว่า วันเดียวไม่รู้ว่าเสร็จหรือเปล่า โอ้โหดินแข็งดินแข็ง สองร้อยมันก็ดีอย่างนี้แหละ มันตักได้ เต็มเร็วครับ ถ้าร้อยยี่นี่สวิงแล้วสวิงอีก เบสปุ้งกีพอแล้ว อันนี้ไปเต็มดีมากเลยดูอ่ะ เออ ปุ้งกีเดียวรู้เรื่องเลยอ่ะ ฝั่งโน้นจานโอสายดันครับ อาจารย์โอสายดัน สายดันสายดัน โอ้ มีรองมีรองครับมีกันครับ เอ๊แจ๋วแจ๋วแจ๋ว กันไหลครับ ไม่ให้รถดำไหลลงมาข้างล่าง โอ้ โอ้เสียงเสียงถอยมันไหม เสียงดังฟังชัดเท่ต้ม เออเลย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 เออเออเออโบกใหญ่เลยเออ <laughs> เอออาจารย์โอลงไปโบกเลยครับ เออเอ โอ้ อือหือ อุ้มเต็มเต็มเลย โอ้ดินแข็งด้วยนี่
คนที่เดินที่เดินอ้วนอ้วนนั้นเป็น เจ้าวาดบอก ไม่รู้
นั่นแหละ
พระนะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่
ที่ที่มาบอกเราว่า เสร็จต่อเสร็จโยมเปิดตรงนี้ให้อาตมาด้วยนั่นน่ะ
นั่นแหละ เสร็จตีไปทางไหนต่อ
ผมนะ
ครับ
ออกจากนี่ก็เข้าบ้านเลย
กลับบ้านเลย
มันหยุดเยอะผม ไปไป ปกติ ตอนฝนยังไม่ตก มันก็ กว่าจะไปถึงบ้าน กว่าจะมานี่มันก็ได้แวะ
ไม่ถ่ายอะไรที่
อ่าแต่เดี๋ยวนี้ถ้าจะมานี่ปุ๊บมันก็ไม่มีที่จะแวะ ก็คือมามาที่นี่ จะไปต่อก็ไม่มีแล้ว
อืม
ก็คือกลับอย่างเดียว
เสียเพชรเนี่ย ไอ้เนี่ย กำลังรันเลยล่ะ
อยู่ตรงไหน
พักผ่า
โอ้ยตรงน้องนะตรงห้วยนะนะ
นั่น นั่นแหละ
ยังไม่เสร็จเหรอ
ยังไส้ในเต็มเลย
ดิน เหลือเยอะป่ะ
เยอะครับ
อ๋อ
เต็มไส้เลยแหละ แต่คันคันเขาดึงหมดแล้ว
เดี๋ยวไปบอกเกเร่งหมดเร็วหน่อย หมดนี่มันเอื่อยเหลือเกิน เลย น้ามาได้อย่างนู้นอ๋อย เทมาใจดิ
ปวดท้อง
ฮะ
ชื่อพวก
ตัวไหนตัวโจของน้ำ ฮะ ว่ามาดูเทนฉันหรอ ลุงเงียปวดท้องครับ นี่ มือปืนรับจ้างเลยนี่
มือปืนรับยาก
เอาเดี๋ยวขับรอก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับ